สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรดี มาทำเมนูไก่นึ่งสมุนไพรครับ มาดูเครื่องเคียงในที่ต้องใช้บ้างมีอะไรนะครับ มีตะไคร้ พริกแห้งนะพริกแห้งเป็นหลักเลย ส่วนพริกอันเนี้ยมันเหลือผมก็เลยใส่ไปด้วย พริกแก้วทั้งสองสามเม็ดอ่าแต่พริกแห้งจะเน้นเยอะเลยนะตำออกมาได้สีแดงๆแล้วก็มีข่ามีตะไคร้มีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีอ่าผงปรุงรสใส่เวลาตำไปด้วยแล้วก็เกลือนิดหน่อย อ่าแต่ถ้ามีผักพงผักชีอะไรเราก็ ไว้แต่งหน้าอะไรประมาณนี้ หรือว่าใครจะใส่พวกผักเหลียงผักอีสานอะไรเงี้ยลงไปด้วยก็ได้ตำไม่เข้ากัน วัตถุดิบอีกอย่างก็คือ นี่ครับ ใบกระท่อม ผมจะตำใบกระท่อมลงไปด้วยนะครับ เป็นยานะครับ ผมเป็นยาพวกนี้นะฮะเราไม่ได้เอามา เอามาทำอะไรไม่ใช่มาต้มนะ ใบกระท่อมขายเกลื่อนมากเลยยี่สิบบาทเหมือนกันครับยี่สิบบาทนี้น่าจะได้ประมาณกี่ใบเนี่ย ผมเอาเป็นยานะมาแอมด้วย ประมาณสักตกยี่สิบใบน่าจะได้มั้ง นี่ก็ผักสามกรัมสิบเหมือนกันผักเหรียญผักอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย มาแอม ไก่นึ่งสมุนไพรไก่เหลืองเหมือนเดิมซื้อมายี่สิบบาทแล้วก็ผมก็เอาเครื่องในมานิดนึงนี่ครับ เป็นไก่เหนียวไก่เหลืองนะแล้วก็มีเครื่องในหนึ่งพวงนี่ครับผมอ่า วัตถุดิบทั้งหมดนี้เราจะตำละเอียดนะแล้วก็มาหมักที่ไก่แล้วปรุงรสเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย อ่านี่เราใส่เครื่องเคียงลงไปแล้วนะพร้อมตำละเอียดนะ เดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนนิดนึงนะส่วนใบกระท่อมเนี่ยผมก็จะ ฉีกใส่ไปเลยนะครับ สักสองใบพออันนี้เป็นสูตรของผมเองนะไม่เอาจะสูตรจากไหนเลย ใบกระท่อมใบกัญชาพวกนี้มันจะเป็นยาทั้งนั้นแหละถ้าเราไม่คิดอะไรมากอะนะครับ เนี่ยทำไปเลยครับเป็นเครื่องสมุนไพรไปเลยนะ อันนี้ไก่อบสมุนไพรของแท้ๆเลยครับ อ่าแล้วเราก็ตำเดี๋ยวผมจะลัดวิธีขั้นตอนนี้ไปเลยนะ อ่าสวัสดีครับอันนี้เราจะมา ดูวิธีขั้นตอนการต่อไปเลย ไก่นึ่งสมุนไพรเนี่ยจะแตกต่าง จากหมกนะครับ หมกเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะฮะแต่อันนี้ไม่ใส่นะครับผมแต่เราจะใส่มาเป็นข่าตำแทนนะครับตำลงไปเลย โอ้ยใบกระท่อมติดเต็มเลยเห็นไหม นะฮะ อ่าต่อไปดูวิธีการ นี่ครับ หมักลงไปเลยครับ แตกต่างจากหมกนะ หมกเราจะใส่ปลาร้าด้วยแต่อันนี้แต่ว่าไม่ใส่ข่าแต่อันนี้ใส่ข่าด้วยอ่าต่อไปผงปรุงรสครับตามใจชอบเลย อ่า ต่อไปเกลือนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้มันซึมซึมซาบ ต่อไปรสดีนะครับ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะ ทำตามใจเราเลย อีกอันนึงก็จะมีน้ำปลานิดนึง นะครับ นี่ครับแค่นี้พอ อ่า ประมาณนี้ นี่เราก็คนคลุกเคล้าเลย นี่ครับ คนคลุกเคล้า ให้เขาแทรกไปในเนื้อเนี่ยเป็นเครื่องนงเครื่องใน เครื่องในนี้ไม่ต้องหั่นเลยนะ นึ่งสมุนไพรจะใส่เป็นชิ้นไปเลย มันจะแซ่บกว่า เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวจะวิธีขั้นตอนต่อไปเลย อ่า ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะผมไม่มีซึ้งนึ่งนะ ผมจะใช้วิธีนึ่งเอาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมคนที่หลังนี้ครับ ใส่ลงไปเลยใส่น้ำไปแล้วนะ อันนี้คือชามนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวร้อยร้อยเขาน้ำเดือดก่อนนะครับผม นี่ฮะ แล้วไอก็จะอบลงไปเองประมาณนี้นะครับ อาจจะมีน้ำหน่อยๆนี่นะฮะ ใบมะกรูดนี่ก็ฉีกโรยไปเลยนะครับผม ฮะ เพิ่มความหอม อ่า นี่ครับ สุกเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่มีซึ้ง นี่ผมก็จะใส่ฉีกใบมะกรูดเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ทีแรกผมก็ใส่ไปแล้วบ้างแล้ว อ่า แต่เพิ่มความหอม อ่า เราใส่ไปอีก อ่า ใส่ไปเลย ใส่เยอะยิ่งหอมครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า นี่ เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นไป นึ่งอีกประมาณสักนาทีหนึ่งให้กลิ่นใบมะกรูดมันออก โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน แซ่บแค่ไหน อ่า นี่ครับ มันก็จะเดือดประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็จะได้น้ำซุปข้างล่างนิดนึง อ่า